ให้หดน้ำหดท่าเลย หลานหดน้ำหดท่าก่อน เดี๋ยวก็จะนั่งเยี่ยว
ดีเนาะไม่ใหญ่เนาะ
ดีจะมันจะถ่วมมึงแล้วลูก
นี่ โอ้ที่ก่อนนี่แกดีหลายก็ถ่วมเนาะ
เท้าแก้วสีหลวง
นะตามกันต่อครับมารอรุ้นเลขตำลาวจากศาลตะปูบ้านริมบึง หลังจากที่เราได้เลขไทยไปแล้วมา รอลุ้นเลขตำลาวในวัน เมื่อวันจันทร์ ที่31มีนานะครับไปดูซิว่าศาลตะปู เลขธูปของชาวบ้านจะได้เลขตัวไหนกันไปดูกันครับ
คนรักที่เท่าไร ที่จึงเปลี่ยนไป สัญชาติผู้ชายปากหวาน ที่ทำยิ่งนั้นดีนะพูดจาจาจานที่คนแล้วพ่อตาหวานที่ทำยิ่งนั้นช้ำชอบอุลา ที่จริง เมียของพี่ก็มี คิดดูให้ดี ลูกตั้ง3-4แล้วนะ ยังทำเจ้าชู้เมื่อไปอยู่ไกล
ไม่ไปไหนล่ะ
เมียน้อยก็รู้ พี่ยังมีนะบอกว่าไม่มี
เก็บไม่แล้ว
เก็บไม้แล้วไม่ใหญ่
เดี๋ยวมันจะดูดกู
แม่ให้ลอกโต๊ดนะ
มันตัวเดียวเก่งๆเว้ยนะ
สนนี่ค่ะใหญ่
ตัวเดียวเก่งๆกูจะไปของฉลากเนาะ
จ้า
เอาท่า
ไปให้ผู้ใหญ่ไปของตลาดเลยตัวเดียวเลย
หาขาผีเลยเนี่ย
ไม่ใหญ่อย่าให้มีลมเด้อไม่ชอบลมดอก
มันกี่มาเดี๋ยวพวกมึงจะรอดเอาแกไม่ได้
ชอบต้องฝนต้อง
เดี๋ยวที่ถามหาลมอย่างนี้เลยมีจะมีจังไหนเนาะพ่อใหญ่
ให้ลมมันโขกย่อยๆนะลูก ทำไมมีเลยพวกมึงจะเอาบนกูอีแกะเว้ย
ไป
ฉันว่ามันเหมือนเลขเก่าฉันว่า
288 488
468
น่าจะ48
โอ้แต่ว่ามันเป็น ใช่ไหม488
หมอเพลงผู้ชาย ยังเฟื่องเป็นหมอเพลงผู้หญิง มันว่าเพลงกล่อมเพลงกล่อมนี่มันเป็นเพลงสันๆลูก ว่าสันๆว่าซิจังไรจังไรจักนิด ผมมึงอยากฟังไหม ไอ้ดำนะลูกไอ้ดำมันว่าอีเฟื่องหีไฟ เขานี่อีเฟื่องเป็นหมอเพลงผู้หญิงมันก็เครียด ว่าไอ้ดำมันว่าอีเฟื่องหีไฟว่างี้ อีเฟื่องว่าไงรู้ไหมลูก อีเฟื่องก็ว่ากลับเด้ดำเอ้ยดำ ดำเอ้ยดำดำมีบุหรี่ก็มาจุดกะหีกูเป็นอายว่ะกันนี่นะ ก็แนวไอ้ดำมันว่าอีเฟื่องหีไฟเนาะ เขานี่รู้ไหมว่าไอ้ดำก็เลิกหลักเลิกหลักโอ้กูจะแก่กันไหนเว้ยแก่ยังไงรู้ไหมไอ้ดำมันแก่กันไหนลูก ไอ้ดำมันว่ากันนี่ดำเอ้ยดำดำเอ้ยดำดำมีบุหรี่ก็มาจุดกะหีกูเป็นอายกูไม่มีบุหรี่กูมีแต่ยากะแหลกกูกลัวไหมแตกของมึงตายว่ะเนาะ โอ้ยเพลงกล่อมแต่ก่อนเด้อลูกเด้อ เพลงกล่อมแต่ก่อนเขาว่าจังไรว่าสันๆเป็นยังกระโปกผาปิดมันยังดำเป็น เขาว่ากันนี่
นี่114 บาท
แม่ละอองสำลีเด้อลูกเด้อ
แม่ละอองสำลี
343
นี่140อันนี้114อันนี้300เท่าไหร่ 340 เป็น457อ่ะ454
เป็นเท่าไหร่
454 454
454
454
เอา
เออแม่ละอองสำลีเด้อลูกเด้อ
454
ไอ้รวยรวยทุกผู้ทุกคน เออตัวหน่อยทั้งต่ำเดี๋ยวขึ้นเรือน
เอาว่าฉันยกไม่ไหว
เอาไว้ใต้ถุนมันเลยเนาะ ตัวใหญ่ไว้ใต้ถุนลูกตัวหน่อยเอาขึ้นเรือนอันไหนเป็นไม้เอาขึ้นเรือนตัวเบาๆนะมันวิ่งคล่อง เออ มาช่วยกันแห่เด้อลูกเอาตัวหน่อยๆมาไปลูก ตัวใหญ่ช่วยแห่เอา
ไป